สวัสดีท่านผู้ชมทุกคนกันด้วยนะครับ ผมตอนนี้กลับมาอยู่ในช่อง Talin กันอีกแล้วนะ ปีใหม่นี้เป็นยังไงบ้างครับ ผมสบายดี แล้วก็นี่เป็นคลิปแรกของปี 2024 นะครับ แล้วก็ วันนี้ผมจะมา รีวิวรหัสที่ผมเล่นมาประมาณ 3 เดือนนะครับ ตั้งแต่รหัสตั้งแต่เป็นแบบนี้ จนเป็นรหัสถึงตอนนี้นะครับ เป็นรหัสปัจจุบันนะ อันนี้นี่เป็น ID 2 นะครับ โดยผมมีหลักฐานนะครับว่าได้ประมาณ 3 เดือนนะประมาณ 3 เดือนจริงๆ นี่ตรงนี้เข้ามาที่ล็อกอินตรงนี้นะ เห็นไหม ผมยังไม่ได้ หูฟังเรียวนาดเลยนะ เพราะว่าผมก็เล่นมา3 เดือนนิดๆนะ 3 เดือนกับอีก 7 วันใช่ไหม เลเวลก็เป็นเลเวล37 นะครับถือว่าขึ้นช้ามากนะ เพราะผมมีบางช่วงที่ผมไม่ค่อยได้ฟาร์มนะ โดยเกียร์ ID นี้ก็ค่อนข้างที่จะปกตินะ ผมเปลี่ยนจากการใส่ โดยแน่นอนให้กับเจ้าไอซ์ให้มันไปใส่ตัวทางด้านของ ชากะนะครับ เนื่องจากมี damage นะ แล้วก็เป็น damage ธาตุน้ำด้วย เกียร์ก็ใส่แบบนี้นะครับ คือจริงๆแล้วเราสามารถเปลี่ยนเกียร์เป็นเกียร์อื่นก็ได้นะครับ แต่ตัวนี้มัน แร่1,800นะ ซึ่งมันเยอะเกินไปนะครับ ผมก็เลยใส่แบบนี้นะ แรกแต่เล่นมานะครับ ก็ยังไม่มี เกียร์ไม่ใช่เกียร์ดิ ยังไม่ได้ damage ธาตุไม้นะ เล่นมาผมก็ยัง ฝืนใช้ตัว damage ธาตุไม้ที่ทุกคนคาดไม่ถึงแน่นอนใช่ครับมันคือตัวนี้ นักล่าสมบัตินะ แล้วก็อีกตัวหนึ่งก็จะเป็นทางด้านของ ตัว เอราออร่านะครับ แล้วก็เอรานะน้องมัน เป็น damage ธาตุน้ำเอ้ยธาตุไม้นะ ที่ไว้ฆ่าศัตรูนะครับ ซึ่ง damage มันก็ พอใช้ได้นะครับ แต่มันไม่ทะลุนะ แต่ก็พอถูกๆไทยแหละ แล้วก็ลีกของ ID นี้จบสูงสุดอยู่ที่ประมาณ ทอง3นะครับ ก็โดนตีแพ้รัวๆนะ แดงแจ๋เลย ก็คือมันยังเล่นไหวนะ ส่วนหอตอนนี้ผมก็ยังไม่ค่อยได้เก็บนะครับ อยู่ที่ชั้น 60 นะ เนื่องจาก ไม่ค่อยว่างเล่นนะครับ แต่ก็จะพยายามเก็บนะ ส่วนด่านยากตอนนี้ก็ติดอยู่ที่ด่าน 105 นะครับ ก็ถือว่า ติดในด่านปกตินะ เนื่องจากไม่มีตัวป่วนดีๆนะครับ นี่ติดอยู่ด่าน 105 นะครับ เพราะด่านมันแคบเกินนะ แล้วก็ทางด้านตัว damage มันก็ใช้กับด่านยากไม่ค่อยได้นะครับ เนื่องจากตัว damage นั้นมันไม่ค่อยเก่งในด่านยากนะครับ เพราะว่า damage นั้นมันเจาะไม่เข้าอยู่แล้ว เพราะว่า เลือดมัน100 ล้านขึ้นเลยนะ ไม่ใช่100 ล้านดิ ประมาณ 200-300 ล้านเลยนะ ห้องผลิตผมก็อัพแค่2อย่างแรกนะครับ อันนี้เพิ่งมาอัพนะ ว่าผมไม่ค่อยอยากอัพเท่าไหร่เปลือง นี่ ทรัพยากรที่มีผมก็ย่อยไปแล่หากบมาละ วัสดุผมก็มีนิดเดียวนะ อันนี้ย่อยได้นะครับเหลือไว้อันหนึ่ง เก็บไว้เป็น ที่ระลึกนะ เห็นไหมผมเก็บไว้ นี่ นิดเดียวนะ เพราะผมเพิ่งย่อยไป การเล่นของผมนะครับ ก็จะเป็น เฮ้ยเดี๋ยวพูดถึงเรื่องกิวเอากิวกันแล้วกัน ในกิวนะครับ ตอนนี้ผมก็อยู่กิวของ พี่น็อตนะครับ แล้วก็พี่คิวนะที่เป็นผู้ดูแลนะครับ นี่อยากเข้ากิวก็ทักหาคนตรงนี้นะครับ หรือไม่ก็ทักหาเฟซผมก็ได้นะครับ มันมีชื่ออยู่ใต้คลิปนะ กิเลสแล้วก็จบแต่ละครั้งก็50-60ขึ้นอยู่นะ แล้วก็การเล่นของผมนะครับ คือแต่ละครั้งที่ผมเล่นนะครับ ผมก็จะเข้ามากดกระป๋องนะ แล้วก็เข้ามาฟาร์มด่านนะครับ ผมก็จะฟาร์มเป็นแบบนี้นะ เห็นไหม ผมฟาร์มแค่นี้นะครับ เนื่องจาก ผมพยายามเก็บขนนกไว้นะ เนื่องจากมันค่อนข้างที่จะ ถ้าฟาร์มเยอะกว่านี้มันจะไม่คุ้มนะครับ ว่าทีม P100 ผมมีแค่ทีม P100 1ทีมใหญ่ ไม่ใช่ทีมใหญ่ดิ ทีมเล็ก1ทีม แล้วก็เป็น ทีมรองอีก1ทีมนะครับ แล้วผมก็จะมากดด่านนี้นะ 403 นะครับ อีกประมาณ 50 รอบนะครับ ต่อวันนะ ใช้ทีมนี้นะครับ นี่เห็นไหม3ตัวนี้เป็นตัว3ตัวนี้เป็นตัวแบกนะครับ ทางด้านของแจ็ค ไอแล้วก็อัลเบโดนะครับแล้วนั้นก็เป็นตัว P100 นะ เดี๋ยวผมจะไปทำตัว P100 เพิ่มอีกสัก2ตัวนะครับให้เหลือ ตัว damage ตัวแบกอีก1ตัวนะครับ หลักๆก็ทีมที่ผมใช้นะครับ จะเป็นทีม2นะ นี่อันนี้ทีมนี้ไปช่วยเพื่อนดันด่านนะครับ ดัน ID รองนะ ID 3นะครับ นี่ทีมหลักก็จะมีประมาณนี้นะครับ คือมันค่อนข้างที่จะโตช้านิดนึงนะครับ เนื่องจากดวงไม่ค่อยดีนะ เพิ่งมาดวงดีช่วงคริสต์มาสนะครับ ทางด้านของ แจ็คผมใส่เกียร์แบบนี้ครับ เป็น โจมตี skill โดนแน่นอนนะ แต่อาจจะเปลี่ยนในอนาคตนะครับ ถ้าได้ตัวดีนะ แล้วก็ถุงมือชินีนะครับ เอามาเอาเลือด แล้วก็ค่าต้าน skill แล้วก็หลบ skill นะครับ ก็ถ้าใกล้เป็น ลดแรกนะครับ แล้วก็หลบ skill นะ นี่มันจะเป็นแบบนี้เลย หลบ skill ก็จะเป็นถ้ารวมกับเปอร์เซ็นต์เดิมอยู่แล้วก็จะเป็น 120 นะครับ ต้าน skill ก็น้อยนิดหน่อยนะครับ เพราะว่าผมเน้นหลบนะ อาเบโดนี่เป็นตัวลูกรักผมนะครับ เพราะเดือนที่แล้วผมเปิดได้รองเท้านะ รองเท้าคริสต์มาสศักดิ์สิทธิ์นะครับ แล้วก็ทางด้านของ เครื่องประดับคริสต์มาสนะครับ การใส่เกียร์ผมก็จะเน้นเป็นต้านกับหลบนะครับ เพราะว่าผมไม่ค่อยจะพึ่ง damage จากอัลเบโดเท่าไหร่นะครับ ผมเอามา ปล่อยตัวมายืนนะครับ แล้วก็สามารถเอาไป stun ศัตรูได้นะครับ ในอนาคตผมจะเก็บกบมาทำเป็น9ดาว max นะ แต่ก็ตอนนี้ก็คิดก่อนนะครับว่าเก็บทำต่อดีไหม ไอ้ผมก็ใส่เป็นเกียร์แบบนี้นะครับ เดี๋ยวในอนาคตผมอาจจะสลับเอา เกียร์อันนี้ใส่ให้กับโล่หิงสาใส่ให้แจ็คนะครับ เนื่องจากถ้าได้ตัวไอนั้นโดน nerf หนักมากนะครับทำให้เล่นยากขึ้นเยอะเลยนะ นี่ก็จะมีต้าน skill 100หลบนี่คือศูนย์เลยนะ ผมอาจจะต้องไป สลับ op ตรงนี้นะครับ ให้เป็นลบ skill นะ นี่ตรงนี้ ว่าจะต้องสลับนะครับ เพราะว่าตรงด้านของคัมภีร์นะผมก็โอ้ได้ละ นี่มาละ บีผมค่อนข้างที่จะมีน้อยนะ อันนี้ก็มีเขี้ยวน้อย ค่อยไปหาเพิ่มนะครับ ตอนนี้มันขาดแคลนมากนะ ช่องแรกผมก็ใส่เป็น damage นะครับ ชากะนี้ก็ เอามาตีเพราะว่าผมส่วนใหญ่ผมโดน damage ธาตุแสงเยอะนะครับ ผมก็เลยเอามาใส่นะครับ เพราะว่า skill หนึ่งของ skill damage ของชากะนั้นมี ทำให้ศัตรูธาตุแสงเป็นไร้ธาตุนะครับ ก็เลยอาจจะเก่งนะ ก็เลยเอามาใส่นะครับ แต่เลือดมันน้อยนะครับ อาจจะต้องหาเกียร์ดีๆในอนาคตนะ ปิงกิก็ตัว buff นะครับ ผมก็ใส่เกียร์พอมีพออยู่ไป เดี๋ยวค่อยเปลี่ยนช่องท้าย เอ้ยเปลี่ยนอะไรแล้วกัน เป็นแบบนี้มานานละ ช่องท้ายดีๆมีไหมเนี่ย ช่องท้ายดีๆไม่มีเลยนะรู้สึกว่าจนมาก จนเกียร์มากเลย ช่องท้ายมันลบ skill ใช้ skill ก็ใช้ได้แหละ เดี๋ยวค่อยไปเปลี่ยนเป็นกระเป๋านะครับ ทีม2ก็เป็นตัวเสริมนะครับ เป็นพวกตัวเสริมต่างๆนะ ออร่านี่จะเป็นตัว damage ธาตุไม้ที่เอามายิงธาตุน้ำนะครับ ซึ่งผมไม่ค่อยคัดตีธาตุน้ำไปละ ที่เป็นใส่เกียร์ก็พอทูๆไทยนะครับ เป็นดาวกระจายนะ เสื้อแล้วก็กระเป๋านะครับ ตัดไม้ก็กันบินนะครับ ก็ใส่เกียร์แบบนี้นะเอาจริงๆเปลี่ยนช่องแรกเป็น ปืนก็ได้นะครับ ถ้าอยากยิงแรงๆนะ นี่ก็เป็นตัวเสิร์ฟนะครับอควานะ เปิดได้ถือว่าโชคดีเลย เกียร์ก็ใส่พอใช้ได้ไปนะครับ แต่แรกมันเยอะมากนะ 2,100 ครึ่ง ใส่เกียร์ก็ประมาณนี้นะ ต้าน skill 90% เอ้ย 80% เลย แล้วก็ หลบ skill 50 นะครับ อันนี้ก็เป็นตัวตี late นะ ก็ใส่เกียร์ประมาณนี้ มูนก็ใส่ถูๆไถนะครับ เพราะว่าผมก็ไม่ใช้เป็นตัวหลักอยู่แล้วงั้นคนอาจจะต้องเปลี่ยนนะครับ การ PVP แต่ละครั้งนะครับ ผมก็จะคัดแต่ทีมที่ ผมสู้ไหวนะ อย่างนี้ ก็อาจจะสู้ไหวนะครับ นี่แบบนี้ ถ้าผมไม่โดน เพิ่มแรกก่อนนะ นี่สู้ไหว ตีดูนะครับ สักครั้งหนึ่ง แรกในเกมนะครับ ก็ประมาณ นิดหน่อยนะครับ เห็นไหมตัวอัลเบโดแร่300นะ ส่วนแจ็คก็800 เอ้ย900เลยถือว่าเยอะมาก แต่ก็ดีกว่า1,000อะ เห็นไหมตัวทางด้านของ ตัวเอมิเลียนั้นยืนไม่ได้นะครับ เนื่องจากโดนแจ็ค skill ใส่นะ ส่วนชากะก็พยายามให้มันยิง skill เร็วๆนะครับ ตัวชากะมันยิง skill เร็วอยู่แล้วนะ แต่ติดแค่มัน ยืนใกล้ไปหน่อยนะครับ มันสามารถเอามาล้มตัวอาร์บิทหรือตัวอื่นได้นะ โทษก็ทำ9ดาวนะครับ ตอนนี้ก็ฟาร์มของไปก่อนนะ หาทรัพยากรไปก่อนอย่าเพิ่งทำ เพราะว่าเกียร์เรายังไม่ได้ดีขนาดนั้นนะครับ เห็นไหมทีมนี้เราก็ชนะไปอย่าง สบายนะครับ ถ้าไม่ใช้ item ก็อาจจะชนะได้นะ แต่ผมเอาชัวร์ไว้ก่อน นี่ เราชนะเลเวลตำนาน 89 นะครับ นี่เห็นไหมได้ชิ้นส่วนด้วย ทีมหลักเขาน่าจะเก่งมากนะครับ เพราะว่าเขาน่าจะมาทำเป็นทีมแลนด์มากก็เฉยนะ เห็นไหม ก็เก่งอยู่แล้วนะครับ เพียงแต่เขาแค่ทำทีมแลนด์มากเฉยนะ อีกสักตานึงแล้วกัน ทีมแบบนี้ผมน่าจะชนะได้นะครับ นี่ชนะ แต่ผมอาจจะไม่มี damage ไปฆ่าชากะนะ ผมก็เลยต้องใช้ damage น้ำด้วยกันไปฆ่ากันเองนะครับ ก็ถือว่าเป็นการรีวิวสั้นๆนะครับ คลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะ เจอกันใหม่ ในคลิปหน้านะครับ แล้วก็ถ้ามีคอนเทนต์อะไรก็แนะนำได้นะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ